One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นี่แล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเวียกงานการแล้วเสียงแจ้วแจ้วจอยจอยช่วงเมามอยหอยสังอีกแล้วจ้ากับโตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะ มื้อนี้อากาศข้างนอกก็มืดสลัวสเลจากวันนี้ไปก็คือสิหนาวไปหนาแล้วครับพี่น้องคะ อาทิตย์หน้าก็ได้ยินว่า ก็จะเหลือแค่ตัวเลขตัวเดียวนะคะสำหรับองศาก็จะ1 2 3 4 5 องศาไป ได้ยินว่าอาทิตย์หน้าอาจจะหิมะแรกลงนะคะ หิมะแรกคือสิลงไว้แต่เนาะครับพี่นี่พี่น้องป้องปลายขา เอาจังว่ากันค่ะหิมะลงก็สิไปหาตาหิมะให้พี่น้องป้องปายเบิ่งเนาะจ้า ก็สิลงนิดๆหน่อยๆละมั้งเพราะว่ามันเร็วโพดเนาะค่ะ แต่ความเย็นในอากาศก่อนที่หิมะจะลงมันก็จะดันกันไปเรื่อยๆค่ะสะสมความเย็นไปเรื่อยๆ ถ้าราวๆ 1-2 องศาหลายวันก็คงหิมะลงนะคะสำหรับ เรื่องดินฟ้าอากาศเนาะค่ะ แต่ก่อนผัวไทยกะบ่มีไผ มาตั้งคำถาม แต่เป็นมาดามคำถามจากมา แต่ใส่ ลูกเขาจากคนผัวเจ้าให้เงินใส่ไป ยามใดสิเฮ็ดเฮือนให้เงินเดือนใส่เท่าใด กะว่า ค่ะ ถูกตาม เนื้อเพลงถูกตามเพลงร้องเลยล่ะครับพี่น้องป้องปายขาช่วงนี้นะคะ มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังนะคะ คือลูกญาติญาตินี่แหละค่ะบ้านก็บ่ไกลกันจากบ้านโตโตปันใดนะคะยันซ่านบ้านซองบ่ไกลกันหลายหลังเนาะค่ะเพิ่นมาติดตามโตโตในช่อง YouTube นะคะเพิ่นก็เลยเว้าสู่พ่อสู่แม่เพิ่นฟังนะคะ เพิ่นไปเห็นคลิปที่โตโตว่าได้รับมรดกจากพ่อใหญ่เก่าแฟนเก่าของโตโตนะคะคลิปก่อนๆนะคะเพิ่นก็เว้าสู่แม่สู่พ่อเพิ่นฟัง เมื่อวานนี้แม่เพิ่นไปซื้อของนำแม่โตโต้นะคะเพิ่นขายตำบักหุ่งขายก๋วยเตี๋ยวนะคะอยู่หมู่บ้านแม่โตโต้เองเนาะค่ะซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อตำบักหุ่งซื้อปิ้งไก่นำอีพ่ออีแม่เพิ่นก็เลยไปเว้านะคะคือได้ยินข่าวว่าลูกได้รับมรดกตกทอดจากฝรั่งหลายคักแท้จากผัวเก่าแฟนเก่าหลายแท้เราสรุปแล้วเขาสิให้หยังพวกเจ้าบ่เขาสิเฮ็ดเฮียนหลังใหญ่กว่าเก่าบ่เขาสิให้นั่นให้นี่เพิ่นก็ไปถามอีแม่นะคะแต่ครอบครัวโตโต้เองเพิ่นก็ยังบ่รู้นะคะว่าโตโต้ได้รับมรดกได้รับหยังจากพ่อใหญ่เก่าหรือว่าเพิ่นรู้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ถามโตโต้เพราะว่าเราส่งเสียจุนเจือเลี้ยงดูพ่อแม่มาตลอดอยู่แล้วเขาก็เลยไม่มีปัญหาตรงนั้นแต่คนรอบข้างนี่สิคะลุงป้าน้าอาญาติญาติกับว่าญาติคักญาติเนี่ยญาติห่างๆนี่ค่ะบางทีก็คือเป็นเดือดเป็นร้อนนะคะเขาเสียหยังเขาก็อยู่ในหัวเขานี่ละจ้าก็รอจังหวะจะโค่นก้อนให้ได้กลับบ้านไปกลับเมืองไทยไปแนวคิดในหัวโตโต้ก็ร้อยแปดพันอย่างเนาะค่ะก็บ่ได้ถือได้ซาปากคนดอกว่าเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาอีหลีพ่อแม่โตโต้อีหลีเพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อนเพิ่นก็บ่ได้ยากก็บ่ได้นู่นได้นี่บ่ได้มาขอบ่ได้มาเว้ามาว่าหยังเพราะว่าเพิ่นรู้จักนิสัยลูกอยู่แล้วนะคะให้บ่ให้กะแล้วแต่ดุลพินิจแล้วแต่ลูกพ่อแม่โตโต้บ่เคยอยากให้ลูกเต้าเดือดร้อนร้อนเนื้อร้อนใจนำเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องพวกนี้นะคะแต่ว่าคนอื่นนะคะแม้แต่ป้าข้างบ้านก็ยากนำนะคะเรื่องชีวิตเฮานะคะแต่ถ้าเรากะบอกโตโต้ก็บอกแม่อยู่เด้ค่ะหันเฮาสิไปใส่จิตใส่ใจนำคำคนเว้าทุกคำเฮาก็บ่ได้ทำมาหากินเฮาหาเฮาก็ได้กินเฮาหาเฮาก็ได้ใช้สมัยโตโต้ได้ผัวไทยอยู่นำกัน5 ปี 6 ปีบ่เคยมีปัญหาบ่เคยมีพี่มีน้องบ่มีผู้ใดมาสนใจบ่มีผู้ใดมาถามว่ามีเงินบ่อันนู้นบ่เขาให้เท่าใดกินอยู่จังใดขนาดการส่งเสียจุนเจียพ่อแม่โตโต้ก็ส่งปกตินะคะสมัยก่อนบาดมีคำว่าฝรั่งมาค้ำหัวมาค้ำคอนี่แหละจ้ายากไปหมดค่ะจักหน่อยก็สิยากฮอดผู้ใหญ่บ้านเนื้อใดผู้ครับพี่น้องป้องไปค่ะแต่ว่าก็บ่สนดอกว่าค่ะขอให้พ่อแม่ของเรานี่แหละตัวหลักๆเข้าใจเราก็พอคนอื่นก็คือคนอื่นนะคะโตโต้ก็บอกแม่ไปอยู่ดอกจ้านั่นแหละแม่เอ้ยจักอันใดเรื่องจริงเรื่องปลอมดอกเพิ่นก็ฮู้ได้บ่ได้ไปตามนั่นล่ะตามโลกออนไลน์ตามอินเทอร์เน็ตโตโต้ก็ว่าไปจังซี่เนาะค่ะอย่าไปสนเพิ่นดอกเพิ่นก็เป็นคนปากจังซั่นเว้าจังซั่นเพิ่นก็แฮงอยากฮู้เรื่องผู้อื่นเรื่องลูกเต้าผู้อื่นเพิ่นอยากฮู้หมดล่ะยายนี่ว่าซั่นดอกลูกเต้าเพิ่นเป็นแบบใดเจ้าว่าเพิ่นรู้หรือบ่รู้นะคะเรื่องคนอื่นรู้แล้วมันสนุกปากแล้วมันมันนะคะมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะโตโต้ก็เลยบอกแม่ไปสร้างเพิ่นทอว่าซั่นดอกพวกเจ้าก็บ่ได้เดือดร้อนอีหยังดอกเพิ่นสิไปเว้านั่นเว้านี่เว้าหยังก็สร้างเพิ่นก็ได้ยินมา ได้ยินก็คือได้ยินนะคะ แต่โชคดีอยู่ดอกค่ะพี่น้องของโตโตเองอีหลีนะคะทั้งพี่สาวพี่น้องชาย ลูกหลานเหลนหล่อนบ่ได้มาตาม ช่อง YouTube ของโตโตดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้นะคะเพราะว่าโตโตก็เพิ่นรู้ว่าโตโตเฮ็ดอยู่เฮ็ด YouTube เฮ็ดหยังอยู่ดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สนใจนำเฮาว่าสิได้รายได้ว่าสิเป็นแบบใดเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ70กว่าไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้ วุ่นวายนำเรื่องพวกโลกโซเชียลอิหยังต่างๆบ่ได้คล่องได้เก่งนำอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่าพวกลูกหลานเหลนหล่อนก็เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ดอกค่ะ ช่วงที่คลิปของโตโตมีคลิปใดคลิปหนึ่งก่อนๆพุ่นล่ะค่ะ 2-3 เดือนก่อนพุ่นล่ะค่ะมียอดวิวคนเบิ่งเป็นแสนก็มีช่วงนั้นเนาะค่ะ กับคนอำเภอเมืองสวงเนาะค่ะร้อยเอ็ดก็หลากหลายคนแฟนคลับ FC ก็ถามเข้ามาเจ้าอยู่บ้านนี้บ้านนี้แม่นบ่ก็เลยบอกเพิ่นไปอยู่ดอกค่ะว่าแม่นอยู่จ้าอยู่บ้านนี้ไปซื้อส้มตำซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อตำบักหุ่งซื้อหยังนำพ่อนำแม่ได้เด้อว่าซั่นดอก เป็นคนบ้านผำใหญ่ค่ะอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะผู้ใดผ่านไปทางเมืองสวงทางร้อยเอ็ดอยากไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวปิ้งไก่ นำแม่ของโตโตก็ไปได้เนาะค่ะ หรือว่าเข้าหมู่บ้านนั่นแล้วรูปเอาหยังให้ เอา รูปเอาหยังให้เพิ่นเบิ่งถามทางก็ได้ครับพี่น้องป้องปายค่ะสำหรับ FC นะคะท่านอยากรู้นะคะว่าพ่อแม่พี่น้องโตโตอยู่ซื่อใดนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะก็มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังนะคะคนอื่นก็คือคนอื่นขอให้ครอบครัวของเราพ่อแม่พี่น้องของเรารักเราเข้าใจเรานี่แหละสำคัญอีกส่วนหนึ่งของคนมาใช้ชีวิตต่างแดนหรือลูกผัวเมียฝรั่ง ต่างๆนะคะกำลังใจก็คือกำลังใจจากครอบครัวพ่อแม่เพราะว่าคนที่มาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแบกความหวังของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะหลากหลายคนชีวิตเมียฝรั่งทุกคนก็ต้องการกำลังใจจากทางเมืองไทยเรานะคะขอให้เข้าใจบ้างเนาะค่ะถึงจะได้ผัวฝรั่งเงินทองก็บ่ได้ลอยลงมาจากฟากฟ้านะคะย่างนำป่านำดงก็มีแต่ใบไม้หล่นเงินก็บ่ได้หล่นลงมานะคะต้องดิ้นรนต่อหาทำงานทำการ โตโต้ก็เฮ็ดนะคะเฮ็ดงานคือกันมานั่งเว้าจ้อยๆอยู่นี่บ่แม่นว่าอีนี่มันเฮ็ดงานบ่นอแต่ละมื้อมันคือมานั่งเว้านั่งจ่มเฮ็ดอยู่ค่ะแต่ว่ายามเฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆเด้อจ้า งานคือเงิน งานนั่นแหละที่จะทำให้เรามีคุณค่าคุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเนาะค่ะเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เขาเห็นแฟนโตโต้ก็แฮงอายุหลายแล้วก็ใกล้เกษียณแล้วใจหนึ่งโตโต้ก็บ่อยากเฮ็ดงาน เต็มมื้อเต็มเว็นนะคะอยากดูแลบ้านพร้อมอยากดูแลเขานำเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดในสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้นะคะ เพราะว่าเจ้าของก็บ่มีลูกมีเต้านะคะเฒ่าสองเฒ่าอยู่นำกัน แฟนโตโต้ก็บอกตลอดขอให้เราใช้ชีวิตแบบมีความสุขสองตายายเราอยากกินเราได้กินเต็มที่อยากเที่ยวเราได้เที่ยว นะคะ ได้ส่งเสียพ่อแม่พี่น้องเท่าที่สิส่งได้เฮาเฮ็ดเต็มที่แล้วนะคะ โตโต้ส่งเสียพ่อกับแม่มาตั้งแต่อายุ 17-18 ปี จนเท่าทุกวันนี้เด้อค่ะ สิบอกให้โตโต้บ่เคยว่าเดือนใดบ่ได้ส่งเงินให้พ่อให้แม่ บ่ให้พ่อแม่ได้ถาม ถึงเวลาโตโต้ก็ส่ง หันอยู่เมืองไทยก็อาจสิส่งน้อยกว่านี้ แต่ว่าอยู่เมืองนอกก็อาจสิส่งหลายกว่าเก่าแล้วช่วงนี้ อาหารการกินข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แพง บ่ว่าเมืองไทยบ่ว่าเมืองนอกนะคะ แต่ว่า ณ ตอนนี้ก็รอแต่จังหวะที่ได้กลับไปไทยนั่นแหละค่ะ อาจสิมีหยังเฮ็ดให้เพิ่น เซอร์ไพรส์หยังให้เพิ่นจักหน่อยอยู่ เพราะว่าเจ้าของก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งนะคะ จากฝรั่งจากแฟนเก่านั่นแหละค่ะ ตามคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะคะ คันผู้ใดบ่ได้ฮู้เรื่องราวก็ไปเบิ่งคลิปก่อนๆเด้อค่ะ ตอนได้รับมรดกหรือตอนแฟนเก่าเสีย แฟนเก่าตายเป็นจั่งใด ชีวิตความเป็นมานะคะ จะได้รู้จริงๆนะคะ แต่ว่ากว่าสิได้เงินเขา สู้รบปรบมือกับกฎหมายบ้านเขาเป็นเกือบเป็นปีๆนะคะ แต่ว่าสิได้ เฮาก็แฮ่งบ่แม่นเมียบ่แม่นแฟนที่ถูกต้องตามกฎหมาย บ่ได้จดทะเบียนสมรส การให้กันก็ให้กันด้วยความเสน่หา แต่ว่าเพิ่นให้น้อยให้หลายก็ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะ ที่เฮาได้มาเนาะค่ะ สมบัติผลัดกันชมเนาะค่ะ เฮาก็ดูแลเพิ่นมาอะลอกอะล่อม สมัยก่อนป้าคนนี้ข้างบ้านนี่นะคะ ญาติๆนี่นะคะ เห็นแฟนโตโต้ พ่อใหญ่เก่าโตโต้ที่โตโต้พาไปบ้าน ลาวก็แฮ่งเป็นคนมักดื่ม ขี้เหล้าเมายาวันเถาะพี่น้องขา ไปไสก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์แจกพี่แจกน้อง ซื้อยาสูบซื้อหยังแจก แต่กี้ป้าเพิ่นก็ว่า โอ้ย มาซ่างอยู่ได้แท้ท้าว อยู่กับคนขี้เหล้าเมายา สมัยก่อนโตโต้ก็บ่มักคนขี้เหล้าเมายาเด้อค่ะ แต่ว่ามักจั่งใดอาจสิได้จั่งซั้นนะคะ มาซ่างอยู่ได้ มาซ่างอดทนได้ ก็เพราะความอดทนไงคะ ลองไม่อดทน ลองทิ้งเขาตั้งแต่สมัยปีแรกๆที่พากลับบ้านไป ป่านนี้สิได้หยังบ่คะ ก็ได้อยู่นี่ค่ะ ได้แฟนใหม่แล้วก็ได้อันโอกาสได้อิหยังต่างๆนี่ก็ได้อยู่ แต่ว่าสิได้เงินเป็นก้อนเป็นกำคือที่ได้มามันก็บ่ได้นะคะ ก็ต้องรอแฟนเสียไป แฟนนู่นแฟนนี่ยกให้กันไปนี่ก็อาจสิได้อยู่ค่ะ คำถามของคนรอบข้างนั้นหลายโพด โตโต้ฮู้อยู่ค่ะ เมียบ้านแต่ละเทื่อ อุ้ย แต่ว่าหันเฮาสิไปซ่าแต่คำคน ไปสนใจคำคนพูด คำนินทา คำกระซิบต่างๆ เราไม่ได้กินค่ะ วันหนึ่งไม่ต้องกิน กินเกลือค่ะ ถ้าจะไปสนใจชาวบ้านเขา เพราะเราหาเราก็ได้กิน เราหาเราก็ได้ใช้ ถ้าเราจะเอารูจมูกของเราไปร่วมหายใจกับคำพูดต่างๆ มันไม่ได้ทำให้เราสูงขึ้นหรือต่ำลงหรอกค่ะ คำพูดคนเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนก็สู้ๆเด้อค่ะ โตโต้ก็สิสู้ๆ แบ่งรับแบ่งสู้ไป ผู้ใดว่าหยังกะนิ่งค่ะ ตอนนี้นิ่งสวยๆ แล้วก็ยิ้ม เราเป็นหมาดำว่าซั่นว่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็มีเรื่องนี้ละจ้ามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังนะคะดูแลสุขภาพนำเด้อขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะห่างไกลจากโควิดสุขสันต์วันลอยกระทงด้วยเด้อค่ะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยลอยไปกับแม่น้ำอธิษฐานจิตอธิษฐานใจไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ